ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะมานะครับรีวิวนะครับขนม ตัวใหม่นะครับ เป็นของนำเข้านะครับ ตัวนี้จะเป็นพิเศษหน่อยนะครับ เป็นตัวขนมที่ขายเฉพาะที่นะครับ เป็นพวกห้างที่นำเข้าขนมต่างประเทศมาขายนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวช็อกโกแลตนะครับ Coated บิสกิตนะครับ เป็นบิสกิตเคลือบช็อกโกแลตนะครับ ผมจะแถมฟรีนะครับสติ๊กเกอร์นะครับ จัสติด ลีก นะครับผมมีให้ทั้งหมด 30 แบบนะครับนี่ครับตามนี้นะครับ ผมก็ได้มา 10 แบบแล้วนะครับเนี่ยกล่องก็จะมี2สีนะครับผม จัสติด ลีก นะครับ อันนี้ผมหาซื้อ มากล่องละ18 บาทนะครับ ก็ซื้อมาที่CJ นะครับห้าง CJ นะครับผม นี่ครับจะนำเข้าโดยนะครับบอกว่า YLF นะครับนำเข้านะครับ แล้วก็ผลิตที่เป็น PT g o r e b i s c o นะครับผม แปลไทยมาเรียบร้อยนะครับ นำเข้านะครับนำเข้าจากอินโดนะครับอันนี้รู้สึกนะครับ นี่เขาจะมีกล่องมี2ลายนะครับ ไม่ใช่2ลายนี่2ลายใช่ครับสองสีฟ้านะครับ สีแดงนะครับ นี่ครับกล่องสวยงามนะครับ จัสติด ลีกน่าจะชอบนะเป็นแฟนนะครับนี่ครับ ก็นะครับตัวอย่างนะครับจะเป็น แถม2อันนะครับต่อกล่องนะครับ สุ่มนะครับผม นี่ครับซูเปอร์แมนนะครับ เป็นซูเปอร์แมนนะครับผม ไดคัตมาอย่างดีครับสวยงามนะครับแบทแมนนะครับ แฟลชนะครับฮาร์ลีควีนที่ผมได้มานะครับกรีนแลนเทิร์นนะครับเนี่ย กรีนแลนเทิร์นนะครับ เป็นตัวสติ๊กเกอร์นะครับแกะง่ายนะครับ สวยงามนะครับ ผมเอาไป DIY นะครับนี่ครับตัวอย่างครับจากสติ๊กเกอร์มา DIY นะครับเป็นเหมือนเหรียญคำๆนะครับเหรียญกลมนะครับ นี่ครับได้สวยงามนะครับ จะได้แบบเอามาดูได้ง่ายนะ ผมลองเป็นตัวอย่างนะครับให้เพื่อนๆไป DIY ดูนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับ ก็ขนมตัวขนมเป็นตัวช็อกโกแลตนะครับตามภาพนะครับผมก็แกะกินไปหมดแล้วนะครับนี่ประมาณนี้นะครับตัวเดิมไม่ได้เก็บไว้ดูนี่ครับ ก็มันจะเป็นใส่มา3ซองนะครับซองก็จะมี1ซองก็จะเป็น3-4ชิ้นนะครับใส่มานะครับประมาณนี้นะครับก็อร่อยดีนะครับบิสกิต กรอบอร่อยนะครับโอเคครับ ใครชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็ขอบคุณมากครับ
There's no time to be scared.